เออ ก็ กลับมา Ark part ทูนั่นเองนะ ก็ครั้งนี้ถ้าไม่ช็อตก็เดี๋ยวจะลอง ดูอีกรอบนะครับว่ามันจะช็อตอีกไหม คือไปลองดูมาละ น่าจะแก้ได้นะครับ โอ้โห ไม่ไม่รีรอครับ เข้าเลย ก็อืม ก็อืมนะ ก็คือผมแอบไปเล่นนอกรอบมาครับ ผมจับ raptor ได้แล้ว ที่จริง part เนี่ยจะเป็น part ที่จับ raptor นะ ผมแบบเล่นนอกรอบแล้วมันติดลมก็เลยจับ raptor จับ เจ็บอะไรวะ เออ นั่นแหละจับสามเขามานะครับ ก็ได้ประมาณ จับมาประมาณตตัวอย่างละตัวครับ วันนี้เรา มีมีแผนว่าจะไปจับ ทารันดอนนั่นเองนะครับ หรือว่าไดโนเสาร์นกครับ มีปีกบินได้ครับ ใช่ มีปีกบินได้ โอเคครับ ก็รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งครับ พอดีว่าผม ติดอัดเกินไปครับ โอเค เข้ามาแล้วครับ เออ ใช่ ผมไปจับไอ้ตัวนี้มาด้วย นี่ อัปเกรดบ้านด้วย เออ ลืมบอกแล้วครับอ๋ออันนี้ไม่ใช่ ดูหน้าบ้าน นี่ ทุกคนเห็นไหม ลูกเราชื่อว่าบี นะฮะ ที่เหลือผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ยังไม่รู้ ถ้าใครมีชื่ออะไรแบบจำๆเด็ดๆก็บอกนะ โอ้ สวัสดี ไหนๆก็เฟี้ยวไหมวะเฟี้ยวไหมสักครั้ง สักยกไหมล่ะ แตกเรียบร้อย โอ้โห ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น ขนาดสัตว์กินพืช เดี๋ยวจะนี่ โอเคครับเพิ่งไปไหนนะ แล้วผมก็แบบไปทำลูกดอกยาสลบมานะครับ ไว้จับเจ้าทารันดอนนั่นเอง แต่ธนูจะพังละ ขอ repair แป๊บนึงนะจ๊ะ อ้าว ขาดอุปกรณ์ ขาดไม้กับไฟเบอร์ โอเค ผมจะตั้งชื่อมันว่าจอร์ดี้นะครับ แต่เรายังไม่ได้เขียนชื่อมัน ตั้งไว้ก่อน เราค่อยไปเปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็ผมไปได้แบบเข้าจะใกล้เข้าสู่ยุคเหล็กแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการ craft เอ่อ ขวานเหล็กกับ pickaxe เหล็กมานะครับ เราก็หาไฟเบอร์ก่อน เพราะว่าเราจะ repair ธนูนั่นเองนะ ไฟเบอร์กับไม้ ไม่ใช่ไม้แต่เป็นไม้อ๋อ ใจเย็น โอเค แล้วก็ repair เดี๋ยวเราต้อง repair ในนี้สิ อือฮึ repair หรือว่าเราต้องยิงให้มันพังก่อน craft อันใหม่เลยดีกว่า อืม พอดีรวยของ แบบทิ้งแม่ง นี่ level up เลย ตอนนี้ผมก็เวลสามสิบเก้าแล้วนะครับ สามสิบเก้า นี่สามสิบเก้าแล้ว อย่างนี้เราก็ยังเรียนอะไรได้ไม่เยอะมาก ครับเตียงแป๊บ ก็ที่ปรุงยา ที่ทำ kibble นะฮะ ที่มันจะช่วยในการ tame สัตว์ได้ดีโคตรนะฮะ เอารั้วใหญ่มา เฮ้ย อันนี้ยังดีกว่าครับ คิดว่าเราน่าจะยังไม่ขึ้นภูเขาง่ายๆ ก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีอะไรที่เราสามารถ โอ้ ลูกซอง หัวแตกแน่ อืม แป๊บนึงนะครับ เราจะไปจับเจ้าทาราโนดอนนั่นเอง ตั้งชื่อแรปเตอร์ว่าจีจี้ดีกว่า นะ นั่นไง เจ้าทาราโนดอน เราจะเอาเวลสูงๆนะครับ เวลน้อยๆ stamina มันน้อย แล้วก็ speed น้อยมากนะครับ เพราะการเดินทางมันค่อนข้างจะยากลำบาก ดูก่อนครับว่าเวลเท่าไหร่ เฮ้ย ขอดูเวลหน่อย เวลสี่เหรอ เวลสี่ เวลสี่ตายไป ไล่ฆ่า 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 เรียบร้อย อืม อืม อาหารฟรีใครก็ชอบ เราจะเดินเข้าป่าครับ ในป่าก็มีนะ แต่น้อยนะ เพราะว่ามันชอบอยู่แถวๆริมชายหาด โอ้ยเจ็บ นั่งชิลอยู่ริม โอ้ย มันบักจอด โอ้เล็บยาว เออเล็บยาวนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ที่ผมไปศึกษามานะ คือมันแบบเวลาเราเข้าไปใกล้มันแบบมันโมโหนะ แบบมันตีทีขี้ระเบิดเลยนะฮะ โว้ว สไปโน ตอนนี้สัตว์อันตรายเยอะจัง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือไม่มีก็นั่นแหละนะ เอ่อ ตอนนี้เดี๋ยวหาของแป๊บ โดด โดดไม่ขึ้นอะไรกัน แถวนี้ไม่เจอทาราโนดอนเลยอะทุกคน มันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ผมชอบเรียกว่าทาราโนดอน พาราโนดอน ทาราโนดอน เราจอร์ดี้มาด้วยนะครับ ไว้เป็นแบบ เอ่อ คู่หูฉุกเฉินนะครับ เพราะพลังโจมตีน้องแรงมาก เวลาเราแบบแรปเตอร์ตายอะไรเงี้ย เราก็จะปล่อยน้อง ไปเลยจอร์ดี้ฉันเลือกนาย อ้าว อะไรเนี่ย ไม่จริง โดดก่อน แรปเตอร์ follow me follow me กด stop all โอ้ย กดผิด โอ้ เวลอัพ อืม อัพเลือดด้วย เลือดหนึ่งพัน ไป กิน อืม อร่อยเลย อืม อร่อย เราจะตามล่าหาทาราโนดอนนะครับ อย่างที่บอก ไม่เจอเลย เราจะจับ อุ๊ย นั่นมันแรปเตอร์ ใจในใจลึกๆอะอยากจับเพิ่มนะทุกคน แต่ผมว่าช่วงแรกๆอะเราพอแค่นี้ก่อนครับ เราเอาเท่าที่เรามีก่อน โอ้ย โอ้ย ไอ้ห่า ถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วยครับอุ้ย เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเพื่อน โอ้ยอุตส่าห์ช่วยนะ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  ไอ้นิสัยไม่ดีเลยพวกแรปเตอร์ป่า stamina จะหมด โว้ อืมคานัวหัวโคกสองตัวเลย โว้ ยกก็ได้นะผมไม่เคยไหวอยู่แล้วอ่ะ ยกก็ได้นะ ยกก็ได้นะ เฮ้ยได้เนื้อน่องด้วยโอ้ดีดีดีจะได้จับซานรันไวๆ เฮ้ยแมลงปอทอดหยุดเลยนะ หรือจะเอา จะเอาหรือจะเอา เฮ้ยทำไมคาโน่มันเยอะจังอ่ะ อืมกดทับแม่ง ตาย จอกว่ะ นิ้ว โอ้ย ขาหัก โอ้ขาหัก ไม่ค่อยเจอเลยทุกคนแถวนี้อุ้ยอะไร ขี้แตกแล้ว อุ้ยมีวงแหวนด้วยแต่เวลถึงหรือเปล่า เวลสี่สิบห้าเกินไปนะ เจอของดีต้องใช้เวล เฮ้ยนั่นไง ว้าวเจอแล้วทุกคน ต้องดูด้วยเวลเท่าไหร่อยากได้สักเวลสิบขึ้น มันเวลเท่าไหร่ เวลยี่สิบสี่เดี๋ยวดูตัวนู้นก่อน เวลยี่สิบสี่ต้องใช้โบล่าล็อกขานะครับถึงจะเวลแปด เอาตัว ตัวนี้ครับมันเวลเยอะสุดละนะ โอเคนกเรา โอ้โหตอนนี้ก็สไปโนเจอสัตว์อันตราย นัดเดียว เรียบร้อยลากหัวคมๆ เอฟ เอฟ เราต้องเอาเนื้อปาล์มนะครับหรือว่าเนื้อน่องจาก Raptor นะฮะ เป็น Raptor นะฮะ อีกสักหน่อยจะเป็น Rapper เอาไปสัก ห้า โอ้ไม่ต้องสนใจข้างจอครับเป็นเกมดูม โอเคครับใส่เนื้อเข้าไป เจ้าตัวนี้ตื่นไวมากครับเราต้องใส่ narcotic เข้าไปเยอะๆครับ เยอะๆคือสี่อันไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยตัวนี้นี่นะไอตัวที่มันหลอกให้เรากินพอลิเบอร์ของมันแล้วเราก็ตาย เราสามารถใช้ในการฆ่าพละฆ่าไดโนเสาร์ของเราได้ครับ ให้ไดโนเสาร์เรากินพอลิเบอร์ไปอันเดียวไดโนเสาร์เราก็จะตาย ต้องลองครับ ผมจะลองทำให้มันสลบดูครับเราจะลองยัดพอลิเบอร์เข้าให้มัน จะลองยัดพอลิเบอร์ให้มันกินครับ มันตายแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่มันตายมันสลบเออ ถอนยาอีกแล้วเรา เนี่ยแปดอันห้ามกินเด็ดขาดนะครับ ห้ามกินเด็ดขาด คำเดียวเท่านั้นแหละ อืม ตายแน่ เอ้ามันกินพอลิเบอร์ได้ทุกคน เอ้ยทำไมเรากินแล้วเราตายทุกคน โว้ว ไม่จับสองตัว ไม่จับสองตัว ตัวเดียวก็เกินพอแล้ว อยากกินช้างไหมลูกเดี๋ยวพาไปกินช้าง บรรพบุรุษของช้าง บรรพบุรุษ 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 ตายสักที อาจจะมีกระตุกเป็นบางช่วงนะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างกินกราฟิกเยอะอยู่ โอ้ ไม่ตื่นสักที อะไรกัน สักหมัดนะ อืม ค่าสลบเต็มเลย ว้าว สุดยอด มันไม่ยอมกินอ่ะทุกคน ควรทำไงดี ทำไมไม่กิน มันไม่อร่อยหรือไง เฮ้ย ตื่นแล้ว ชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่า อืม ชื่อว่า ดีดีล้านนะ ชื่อดีดีนะ สวัสดีดีดี เราให้มันบินตามเรามา แล้วก็เราต้องใช้ saddle นะครับ ของทารานดอนนะ อัพน้ำหนักให้นกก่อนครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย saddle มันก็ประมาณนี้ ก็ต้องใช้ ไฟเบอร์ สิบเจ็ด แล้วก็หนัง ไฟเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็คีตินก็คือเกล็ดแมลงหรือว่าเขี้ยวที่เราได้มาเนี่ยครับ เนี่ยนะ แบบเนี้ยนะฮะ ที่มันเป็นเขี้ยวๆ นี่เนี่ย ร้อยห้าสิบอัน โว้ว ใช้เยอะจัง เรามีอยู่ยี่สิบกว่าอันมั้ง โอ้ มีนี่นี่นี่ เราต้องไปหาเพิ่มนะครับ พวกไอ้พวกของพวกเนี้ยเราจะได้จากพวกไดโนเสาร์สามเขา เยอะ เออ ถ้าจะให้ดีๆก็น่าจะได้จากพวกเต่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เต่าก็ได้เยอะพอสมควรนะ เรากลับบ้านนะครับ เราจะไม่สู้กับใครทั้งนั้น ภารกิจของเราคือการจับนก จับได้แล้วก็จริงครับ แต่มีภารกิจที่ใหญ่กว่านั้น อยากสู้ อืมพอ โอ้โห เดี๋ยวกัดโดนหางไดโนเสาร์คอยาวอีก อย่า โอ้โห โอ้จบละไม่นะ โอ้ไม่นะลูกลูกจะกินไม่ได้นะ โอ้ยหิวหิวข้าว กินเนื้อปลาที่เราไปจับใน part แรกนะครับไม่ใช่จับสิ เราได้สังหารหมู่ครับ แล้วก็ทำการกินพอลิเบอร์เข้าไปแล้วก็ตายแล้วก็เกิดเกิดใหม่กลับมาเกิดใหม่ เป็นอะไรที่น่าสมเพชมาก กลับบ้านแป๊บนะครับ ล่าทิ้งให้หมด ล่าทิ้งให้หมด นี่ได้คีตินเยอะมาก โว้ว อยู่ไหนอะศพ เฮ้ยนี่ไง เหมือนเราจะขี่ได้แล้วทุกคนเนี่ย แค่เราเก็บศพ เนี่ยแค่นี้เดี๋ยวเราก็ขี่ได้แล้วครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีโปรเจกต์อื่นอย่างเช่น Ark Extinction มานะครับ โปรเจกต์ Ark Extinction นี่ผมก็อยากเล่นเหมือนกันโอ้ย นะแต่ต้องรอเก็บตังค์ก่อน โอ้ย อ้าวลิงลิงว่าไงจ๊ะ อู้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 ตาย อู้ปุ๊บตายเลย นางสันยิง นั่นมันเต่าเราจะล่าขี้ดินจากเต่า ถึงมันจะพอแล้วก็เถอะแต่เรายังไม่พอครับ ต้องการฆ่าแล้วก็ฆ่าแล้วก็ฆ่า ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อแม่สอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก ถ้าเราดอนทำไมขี้แย่งจังลูก เดี๋ยวไม่ซื้อเอ้ยเดี๋ยวไม่ทำงานขี่เลยเนี่ย บาริโอนิกก็เยอะเกินนะ สีม่วงยังไงก็เวลไม่ถึงอยู่ดีครับเราไปดีกว่า กระโดดข้ามน้ำสุดยอดจริง ยอดวีรบุรุษ เราจะมาดูนะครับว่าใครชนะอ๋อโอเค เดี๋ยวนั้นดูจบเลยชนะละ ทุกคน ผมว่า คลิปนี้เราจับแบบ double ไหม เราจับอีกสองเอ๊ะ triple ไหม ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงเป็นสัตว์กินพืชจริงปะเนี่ย คือแม่งเข้าไปใกล้นิดเดียวแม่งไล่กระทืบเลยฮัลโหล ผมไม่รู้ว่ามันตีแรงหรือเปล่าแต่ไม่เข้าใกล้ดีกว่า เรามาอย่าง เรามาอย่างสันติเราไม่ได้มาเพื่อฆ่า โอเคกินเบอร์รี่เสร็จเราก็มาจอดสัตว์ไว้ เพราะการนั่งทำอานนั่นเอง เราทำอานนกของเรานะครับมันขาดอะไรบ้าง ขาดไฟเบอร์ว้าวนิดเดียวเองทุกคน ก็จะไปจับไอตัวคอยาวด้วยนะครับตัวหนึ่ง โอเค น่าจะได้ละ เดี๋ยวเราเอาน้องตามไปด้วย เฮ้ย เสียง เสียงน้อง ได้แล้ว ว้าว จบเลยนะครับ อันนี้คือ เป็นกรงนะ เล่นออนไลน์เราจะจับคนมาขังครับ ใช่ เวลาเล่นออนไลน์เราก็จับคนมาขัง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ไอตัวนี้เป็นคนเก็บศพให้ผม อ่า จริงด้วย นั่นไง โอ้ ไม่ไหวเลย อัพ damage ไว้ครับ เป็นบอดี้การ์ดของเรา ตามมาเลยลูก อืม ขึ้นมา เราจะไปจับเจ้าคอยาวกันนะครับ แต่ ก็ผมอาจจะต้องเอาของไว้บ้านก่อนนะ อันนี้อาจจะเป็น เนี่ยครับ สำหรับคน โอ้ โอ้ what the เมื่อกี้ผมเจอผี เนี่ย มันเป็นไว้สำหรับการหลบก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นออนไลน์มันคือเหมือนเป็นกรงขังอะ นั่นแหละครับ แล้วก็คราฟมาไว้ เฮ้ย เวลอัพแล้ว ว้าว อัพออกซิเจนด้วย เวลาดำน้ำอะไรเงี้ยครับทุกคน กินอาหาร อาหาร โอ้ speed เยอะอยู่ อัพน้ำหนักก่อน น้ำหนักผมเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูน้ำหนักตัวเองแป๊บ สองร้อยห้าสิบห้า โอเค เราขี่ได้ ว้าว ทุกคน สุดยอดไปเลยนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ อืม ไม่หล่อเท่จริงๆเลยสีชมพูด้วย เราจะเอานกไปจับเจ้าตัวนั้นกันนะครับ จอดไว้ตรงนี้ ระวังนะลูก ระวังตัวด้วยนะ ดีดี ดีดี บี บี เอ เอ นะครับ สามตัว จะ เราจับตัวเดียวก่อนครับ ว่าเรายังไม่ได้ อืม ก็มาดิครับ ตัวใหญ่ซะเปล่าอย่าพอนะ อืม ยิงคอ ยิงคอ โว้โว้โว้เฮ้ย มันไม่มี damage แล้วทุกคน เฮ้ย เยี่ยม จับสบายแล้วครับทุกคน คือมันไม่มี damage นะครับ โอ้ย เจ็บจังเลย โอ้ย เจ็บจังเลย ไอ้รถเมล์สายแปดเอ้ย ล็อกหลบเหรอ เฮ้ย ล็อกหลบเหรอ เฮ้ย โอเค โดนละ เอาร้องร้อง ทุกคนมันจะหมดแล้วเนี่ยล็อกหลบทำไมเก่งจัง มันยังไม่สลบอีกเหรอทุกคน มันเวลเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูเวลก่อน เวลเวลเก้าสิบ โอ้โห อ๋อ เราจับแบบ passive ได้ อ๋อ แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก ให้กูยิงสลบทำไม แต่ยังไงเราก็จะยิงให้น้องสลบนะครับ เฮ้ยมึง เฮ้ย เฮ้ย โอเคโดนละโอเคเยี่ยม เยี่ยม อืม อืมอืม อืมอืมอืมตีขาเลย โอ้ยหยุดหยุด สลบยากจังอะตัวนี้ ผมจะ ฟิล์มนักสู้ไดโนเสาร์ ฟิล์มมันเป็นนักสู้ เฮ้ย อ๋อมันโดน เฮ้ยใจเย็นพี่บ่าว เฮ้ยมึงจะขวิดออกทำไมวะ หายใจเข้าหายใจออกดังดอกไม้บาน ผมว่าเราจับแบบ passive ไหมทุกคน เดี๋ยวผมเอานกไปบินหนีมันก่อนครับ ให้มันสงบสติอารมณ์ก่อนเราจะมาจับมันกัน หอมอาหาร อร่อยไปดู airdrop ดีกว่าครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ไปดู airdrop อะไรกัน ซักปลักผักพัง ที่เราเจอใน part ที่แล้วมันช่วยเรา up level แต่ไม่รู้ว่า part นี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า โอเค level up ยอด ว้าว ปลดล็อก achievement what the ว้าวปลดล็อก achievement เราได้กระโหลกตัวอะไรสักอย่างมาครับ เราก็ไม่รู้ว่าคือกระโหลกตัวอะไรนะจ๊ะ โอเคครับเราจะมาดู airdrop ว่าเปิดได้หรือเปล่า เฮ้ยเปิดได้ โอ้โหได้แม่ได้พิมพ์เขียว ยอด ไม่ไม่สุดยอด กระจอกพิมพ์เขียวกระจอกพิมพ์เขียวโง่ อัพเวลให้นกครับโอ้ แจมแจมใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับเราจะไปจับเจ้าตัวนั้นกัน สปินนิ่ง แล้วมันลงน้ำไปทำไมอะทุกคน ไปกินปลาเหรอ ไดโนเสาร์กินปลาเหรอ มันไม่กล้ามันไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ครับเราจะรีบวิ่งไปหามันครับ ก็เทมมันทันทีครับ เฮ้ยเทมดิเทมเทม เทมไปแล้วเทมไปแล้ววิ่ง วิ่ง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 แล้วก็รอให้มันหายโกรธนะครับ มันขึ้นน้อยมากต้องใช้น่าจะต้องใช้เบอร์รี่ม่วง อันนี้มันคืออย่างวะ อ๋อเป็น skin นะ skin กะโหลกของตัวอะไรสักอย่าง ไปแล้วโว้ย นี่ครับผมประสบการณ์การขี่นกครั้งแรก ว้าว มันไม่หิวเหรอ What the fuck เดี๋ยวว่ามันกินแต่เบอร์รี่แดงอ๋อจบละ วี มาละ อะไรวะ อ๋อมันไม่หิวเบอร์รี่ผมอ่านผิดเออไม่ได้อ่านหรอกเดา เออแม่งมันจะไม่หิวเบอร์รี่แสดงว่ามันกินได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไปเลย เราจะอยู่กลางทะเลครับ รอให้มันหายโกรธก่อนนะครับเอ้ยผมว่าเราควรจะไปขุดคริสตัลบนภูเขา เราจะได้เอามาทำของได้ ที่ส่องเลเวลอะไรอย่างนี้ ขึ้นไปก่อน แถวนี้มีภูเขาไหม ไม่มีเรากลับดีกว่า โอเคครับมันเราอ๋อหาย หายไปเลย โอ้ชิบหายละแล้ววันนี้ก็ถือว่า เราทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับผมคือจับเจ้า ทาราโนดอนนั่นเองนะ โคตรเฟี้ยว สวยมากโอ้ยแสบตา ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมก็คลิปหน้า ผมอาจจะ แบบ ย้ายบ้านนะอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว อาจจะไปอยู่ที่ที่ดีกว่านะ เอ๊ะแต่ผมสงสัยมานานแล้วว่าตรงนี้คือเกาะอะไร ขอไปดูก่อนนะครับ เกาะยังว่าอ๋อ รู้ละเกาะคาโน่ เคยได้ยินอยู่ใน YouTube โอเคครับว่าแล้วทำไมแถวนี้สัตว์อันตรายเยอะโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องเอ่อ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดสับตะไคร้แล้วก็สับใบมะกรูดนะครับหยอกหยอก กดสับตะไคร้กดเอ่อมะละไม่ใช่ละเออแม่งติดตลกที่หมายเลยเราเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ